เห็นแล้ว
ลูกอ่านพ่อตอบ
ลูกอ่านพ่อตอบ พี่ต้อง เชื่อดิว่าสู้ได้ เมืองนนท์น่ะ ใครอ่ะ
59กับตีปอกลูกโตชักยาว59กับตีปอกลูกโตไหนดีกว่ากัน
คำว่าดีกว่าตอบไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมต้องขอบอกว่ามันอยู่ที่59ก็ได้อย่างกับเสียอย่าง การทำรถ มันจะ มีวิธีการเลือกลูกโตก็จะพังง่ายหน่อยแต่ถ้าเหนียว ก็จะเป็นชักสั้นนะครับแนะนำให้ทำชักสั้นนะครับไก่จ๋า ไก่จ๋ามาแล้วนานๆไลฟ์สดทีนะครับ นานๆเดี๋ยวถึงผมก่อน วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง อะไรวัยรุ่นชักยาว ถ้าใครจะทำก็ติดต่อทางเราจะมีแบบชุดทากาวก็ได้หรือจะส่งอะไรมาทำก็ได้ผมจะจัดให้ไปถึงหัวลูกสูบพอดี ส่งเสื้อมาตีบ่าบนพร้อมโปรเกนเรามีบริการหลักเสาทั้งครบหมดเลยท่อไอเสียแล้วก็มีกล่องไฟก็มีทุกอย่างครับ ผมมีให้ทุกอย่างนะครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชมเพราะนานๆผมจะไลฟ์สดทีนึง ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็ เนี่ยก็คือครับ งานผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตีบ่าบน ทำมีประเก็นให้บริการให้เรียบร้อยรับประกันนะครับว่าไม่มีทรุดไม่มีเอียง ตีเท่าเนื้อเดิมได้เลยนะครับ ตีเท่าเนื้อเดิมเลยนี่ตรงนี้เลยดู ตรงนี้ก็ได้นะครับดูใกล้ๆดูทุกคนดูนะครับที่เข้ารับชม ผมไม่ได้นี่นะครับก็ อันนี้เสื้อรวยเสียก็ยังเล็กไปนะครับสำหรับวัยรุ่นชักยาว เราก็จะมีเสาเนี่ยเราก็จะทำเป็นบ่า เสาเราก็จะทำเป็นบ่าเพื่อจะไปนั่งของเดิม กันน้ำเข้ากันน้ำออกเราก็จะทำให้มีบริการทุกอย่าง ครบเซ็ตทำให้เรียบร้อยเลยนะครับรวมประเก็นรวมอุปกรณ์ทั้งหมด 1,500 บาทนะครับบอกในเลยในไลฟ์สดนี้เลยราคานี้เลย ส่วนท่อไอเสียอะไรเนี่ยก็คือเนี่ยเราอันนี้ก็วัยรุ่นชักยาวเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นวัยรุ่นชักยาวเหมือนกัน คันที่เมื่อวานนี้เทสมา18แล้วก็ พอไกลก็มองอ่านไม่เห็น เนี่ยครับโอ้มีโอ้ยเป้ขอให้บอกกำลังรับชนก็ ขอบคุณทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ ช่างเล็กเมืองนนท์หน่อยนานๆที นานๆมาโม้ที <laughs> ก็มีอะไร สอบถามได้นะครับคอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวจะตอบให้ครับ สงสัยอะไรตอนนี้เรามาโชว์งานเรื่อง วัยรุ่นชักยาวตีบ่าบนมีโบเกนทำไมต้องมีโบเกนบน โอเคแล้วก็อยากจะแนะนำให้ช่างทั่วประเทศ ผมมานั่งไง
รถทิปทำได้ไหมรถทิป
ทำได้ครับ
ทำได้ไหม
รถทิปรถแข่งก็คือแบบเดียวกันครับมันอยู่ที่ช่างเขาจะทำให้แบบไหนครับอยู่ที่งบประมาณด้วยครับแล้วก็จะทำส่งมาทำก็ได้ครับ
ชักยาวนะ ผมมาทำได้
จะเอาเวลาก็ได้ครับบอกได้เลยครับ1,000 เมตร เอาคิดค่าเทสค่าคนขี่ค่าเสี่ยงภัยนะครับ
มีค่าใช้จ่าย
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นคุยกันเบอร์โทรนะครับในนี้ก็ 0816920844 หรือเพจโรงกลึงเล็กเมืองนนท์สายตรงมาได้เลยนะครับ ใครที่รับชมก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเผื่อจะดูยอด ว่ามันเท่าไหร่แล้วเนี่ย คนดู1,000 กว่าคน
500
ประมาณนี้ครับไม่เยอะครับอะไรครับพระบิดาท้ายพระบิดาได้อีกครับ ท้ายพระบิดาได้หมด จะเอาท้ายแบบไหนก็ได้ท้ายหัวหยิกท้ายหัวเกาหัวท้ายหัวล้านท้ายหัวหยิก มีหมด <laughs> ทำไมรถน้าแรงจังแรงที่ไหนล่ะ น็อตนอนน้อยมาขี่ให้น้าหน่อยดิ วันอาทิตย์มาลองหน่อยคิดถึงนะ11 6 4 เอียว อ๋อปาล์มกำลังรับชมสวัสดีน้องปาล์มนะครับตอนนี้อยู่ภาคอีสานสบายดีนะครับ อ๋อแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ก็มีวันนี้มามีเสียงให้ฟัง มีลูกสูบให้ดูมีเสาเสื้อให้ดูว่า โรงกลึงเมืองนนท์ทำแบบไหนว่าเหมือน โรงงานไหมโอเคนี่ดูกันแบบนี้เลย ที่ไหนทำมาแล้วมาให้ผมแก้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับทำมาได้เลยส่งมาได้เลยครับต่างจังหวัดส่งได้ แรงแล้วครับนะโอเคขอบคุณนะครับสำหรับที่คำติชมที่ให้ความแรงให้กำลังใจ วันนี้ไม่แรงพรุ่งนี้ก็อาจจะแรง การทำรถก็คือการโมดิฟายครับ ทำมากทำน้อยก็ทำไป สวัสดีครับ สุดครับนะนี่สวัสดีครับทุกคนนะครับ ช่างโลนายช่างโลโอ้โห ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์นานๆผมจะไลฟ์สักทีหนึ่ง วันนี้อารมณ์ดีก็ มาไลฟ์มาแลกความคิดเห็นกันว่ารถชัก วัยรุ่นชักยาวนะทำชักยาวเท่าไหร่เหรอ วางมัดจำ
ท่อชักยาวจำหน่าย
ท่อชักยาวอ๋อ
จำหน่าย
เรายังไม่ขายนะครับตอนนี้เราอยู่ระหว่างการ ส่งให้ตามทีมแข่ง test ตัวผม test อยู่ผมก็ test แล้วนะครับนี่ก็คือเป็นท่อชักยาวท่อตัวใหม่ อันนี้ก็คือเป็นท่อตัวใหม่นะครับ ท่อชักยาวตัวใหม่ นี่ก็คือไป test มาเมื่อวานก็ถือว่าเวลาตัดมาก็ถือว่าโอเคเพราะรถก็มีน้ำหนักครบ
ถ่วงแล้ว
ถ่วงแล้วแล้วก็จะมี ตอนนี้เราก็ กำลังพัฒนาอยู่ครับ เรื่องท่อนะครับรอสักไม่นานเกินรอหรอกครับ ก็จะ มีท่อมาจำหน่ายนะครับแล้วก็ปรึกษาได้ต่อหลังจากนี้จะให้คำปรึกษา เลยนะครับว่า วิธีการทำชักยาว
ช่างนิ่ม
ทำยังไงโอ้ใครนะครับโอ้ช่างนิ่มท่อชักยาวใบใหม่แรงมากเนี่ยช่างนิ่มหนองแคก็อยู่ในเครือข่ายช่างนิ่มหนองแคช่างแทนและหลุมแก้วต้นนี้นิ่มใหม่นุคลองหก ช่างของตาด ทุกคน ผมให้ test หมดเลย
เทหมด
แล้วก็ฟรีด้วย ก็คือเราก็ตอนนี้ลูกค้าทุกคนรอนิดนึงนะครับจะ ชักยาวตัวใหม่แรงมากช่างนิ่มวันนี้ test มาเวลาดีมากขบูเล็กวิ่ง65 66 65 66อ่อนๆ65โอ้ยกำลังทำให้อยู่ครับน้องเอครับไม่ต้องกลัวครับได้แน่นอนครับขอเวลาสัก 2-3 วันนะครับแล้วก็มีช่างแอร์
เฮ้ยไม่ใช่หมดเวลา2-3 ปี
เวลา ช่างแอร์นะครับช่างแอร์นนท์ช่างประสิทธิ์มอนักกีฬาเนี่ยรอเป็นท่อซ้าย
<laughs> อ๋อซ้ายเอาซ้าย
ขวาไม่เอา รอซ้ายอย่างเดียวเขาบอกว่าสองคนนี้ขอซ้ายกำลังผลิตให้อยู่นะครับให้
ซ้ายผ่านแล้วนะ
test
ไม่
ไม่ได้ขายนะครับส่วนต่างจังหวัด
test ฟรี
สำหรับที่ใจรัก LMN แล้วก็จัดให้ทุกคน
สำหรับทีมแข่งสำหรับทีมแข่ง
ประสิทธิ์ก็กำลังรอสินค้าอยู่แอร์นนท์ก็รอสินค้าอยู่นะครับส่วนวันนี้ตอนนี้ก็กำลัง test อยู่หลายทีมประมาณ 5-6 ทีมนะครับ ไอโอเคก็ test อยู่ ทุกคนก็ test อยู่ตอนนี้ท่อผมก็แจกเขาไปมั่งอะไรไปมั่งก็เหลือที่บ้านไม่กี่ใบถ้าใครจะเอา มาได้นะครับเอนนท์ขอบคุณมากนะครับอุตส่าห์รอไม่นานเกินรอนะครับวันสองวันนี้แหละครับ ไก่จ๋าท่อตัวใหม่แรงมากครับนี่เป็นไงไก่จ๋าเพิ่งได้ไปนี่นุ้ยนนท์นันพระราม5อ๋อ77เนี่ยรอหมดเลยครับช่วงนี้รอท่อฟรีหมดเลย เราจะช่วงแรกๆเราจะแจกช่วงหลังๆเราจะขายอย่างเดียว เรามีให้เรามีแก้ให้คนไหนทำเสื้อแบบไหนทางไหนเนี่ยปรึกษาผมได้เลยเรื่องท่อไอเสีย ผมจะแก้ให้แล้วทำให้ ถ้าไม่ดีผมไม่เอาตังค์เลย ผมให้ฟรีเลยไปแต่รถลูกค้าอะไรก็เรื่องของคุณเลย แต่ส่วนบอกผมได้นะว่าชักคุณประมาณไหนหรือส่งเขาเหวี่ยงมาให้เนี่ยชุดคิดเนี่ยผมคิดให้เลยจ้างผมเจียเสื้อเลย
สุดคิด
ผมจำให้เลยคุณไปลองดูได้เลย ว่าดีไหมดีอย่างที่คุณทำหรือว่าคุณขี้เกียจหาคุณมาที่โรงกลึงผมเลยมาเจอกับผมตัวตัวเลยผมจะบอกให้แล้วทำให้เลย นัดผมได้เลยครับถ้าผมว่าง แทนแล้วหนุ่มแก้วโอ้ครับ
เทนครปฐม
ทั้งแทนเนี่ยโอ้ยมันนะอะไรคอนซ่า
วอซ่าได้
เอ็กแม็ก จะทำท่อใส่ท่อ KR ได้ไหมหือน้ำตาจะไหลโอ้โหน้องบอยมาเลยครับ โอ้ไก่จ๋าเวฟเสร็จยังครับนี่จ่าเหยินบอกขอลองหน่อย อ๋อน้องบอยแอลเป็นทั้งใจถังเล็กว่าไงเขาว่างั้นนี่ถังเล็กว่าไง คนนางรองก็ ตอบไปนี้ก็ ลองได้นะครับ สินค้าเรากำลังช่วงนี้ระหว่างรอขอเวลา1 อาทิตย์ ว่าเราจะรอได้ไหมเราจะลองแล้วเราจะดีประมาณไหนจะต้องแก้ ท่อมาให้ช่างสำหรับช่างชักยาวที่กำลังค้นหากันอยู่เนี่ย ทุกทีมหลายค่ายเนี่ยก็เราอยากจะ ช่วยพัฒนา ทุกรุ่นนะครับท่อและทั้ง4จังหวะ2จังหวะเราก็มี2จังหวะก็กำลังโอ้โห FC ขอบคุณสวัสดี บังเต๊ะหมอกรุงเทพโอ้ FC เล็กเมืองนนท์มานานแล้วโอ้ลูกพี่ท่อผมได้ยังท่ออะไรครับ เอาท่อเวฟไปใส่ KR หวยนะครับ เอ้ยน้ำตาจะไหล FC จากแทนและหลุมแก้วโอ้โหวันนี้ไปลองท่อไม่รู้เป็นไงนะท่อ KR ใส่ X Max ได้ไหมหือแต่ละอย่าง แต่ละอย่างเนี่ยนานๆไลฟ์สดทีหนึ่ง ไลฟ์สดทีหนึ่งก็ มีประมาณนี้ครับน้องๆจะเข้ามาแซวเล่นแซวอะไรแซวได้เลยครับไม่ถือสา ปี 2012 แล้วเดี๋ยวจะพัฒนา อะไรหลายๆอย่างลงออกไปให้
2022
ติชมกันไล่กันเล่นกัน ท่อวีโก้มีไหม หือใครเนี่ย
ไป
ฮะ โอ้โหพัตกร ไปอยู่ฮอนด้าเถอะมึงอ่ะ ถ้าพร้อมมาเมืองนนท์ 0816920844 โอ้โหนาเล็กท่อเล็กเมืองนนท์ใส่เครื่องตัดหญ้าได้ไหมได้ครับ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับท่อบ้านผมใส่ได้หมดนะครับมึงจะใส่เหี้ยอะไรก็ได้เลยครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับนะสวัสดีครับนะอยู่โรงกลึงไหมเปิดโรงกลึงก็ต้องอยู่โรงกลึงนะครับสวัสดีครับน้องเอข้าวเหลาแก้มโอ้โหไม่เจอกันนานรักเหมือนเดิม โอ้ยไฮโลไหม มาเลยไหม เดี๋ยวเขย่าให้ดูเลยดีกว่า ทั้งเอิร์ธกำลังเข้ารับชมไฮโลโอ้โหไฮโล ท่อวิกเตอร์สีฟ้า ทำชักยาวเลยไหมครับมาเลยครับเอารถยกรถเข้ามาได้เลยตอนนี้กำลังร้อนวิชาครับ วิชาก็มีไม่เยอะแล้วครับจะมีไม่มาก นะท่อสายชักยาวกำลังผลิตอยู่นะครับนะFC จากระยองนะครับขอบคุณมากนะครับท่อสูตร LMN ทั้งใจครับโอ้โห ฝากบอกทั้งแทนแล้วหลุงแก้วด้วยว่าเป็นไงดีไหมไม่ดีจะจัดให้ใหม่ อยู่สาขาไหนครับนะโอ้โหแม่งน้องๆทั้งนั้นเลยแทนนครปฐมคิดถึงนะจังนี่มาที่ นะครับ ท่อ KR ท้ายแคมท้ายแรงๆหือแต่ละอย่างรับสมัครลูกน้องไหมทำอะไรได้มั่งครับ มาได้เลยทำเครื่อง KR ชัก 1.5 เท่าไหร่ถ้างานแก้ก็ 2-3 หมื่น 3-4 หมื่นทำได้หมด FC จาก อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
นราธิวาส
ชลบุรีนราธิวาสโอ้โหเยอะจัง โอ้ยวัดแคโอ้ยแหมลูกน้องๆทั้งนั้นเลยเนี่ยวันเนี้ย โอ้สวัสดีครับนะที่ FC จากชลบุรีโอ้ผมเป็นคนชลบุรีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ โอ้ลูกพี่ อะไรอะเจ๊ไม่บอกเลย <laughs> โอ้เจ๊แล้ว โอ้เจ้าสัวน้อยระยองสวัสดีนะครับ โอ้ ขอบคุณนะครับที่ FC จากนราธิวาสสุดแดนใต้สวัสดีครับนะปอผาสุกชลบุรีรวยแล้วดิไปอยู่ชลบุรีอ่ะ คนชลบุรีมาอยู่นนท์คนนนท์มาอยู่ชลบุรี โอ้สวัสดีครับนะจากชลบุรีโอ้โหชลบุรีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย FC โอเคผมก็ ส่วนท่อนี่ครับกำลังทำอยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ซีซีเท่าไหร่โอ้180ถึง190กว่าซีซีนะครับตอนนี้ครับรถ KR นะครับชัก3มิล3มิลครึ่ง4มิล แฟนนะเล็กมานานแล้วเด็กหยวบเด็กประจวบโอ้โหมาอีกแล้วมีท่อ RC ไหมครับมีครับตีประมาณ3 ปีครับ